สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเอ่อเตมียชาดกกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแรกเลยในทศชาติชาดก
ค่ะ ก็คือ สิบ ชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ก่อนจะตรัสรู้นั่นเองนะคะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทวิเคราะห์ ข้อมูลเชิงวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเน้นกันที่แก่นเรื่องการสละ หรือเนกขัมมบารมีผ่านเรื่องของพระเตมี
อืมค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมการสละทางโลกหรือการออกจากกามเนี่ยถึงสำคัญในการบำเพ็ญบารมี แล้วมันสะท้อนแนวคิดพุทธกับวัฒนธรรมไทยยังไงบ้าง
ใช่ครับ และที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ทำไมเจ้าชายต้องแสร้งเป็นใบ้ หูหนวก ง่อยเปลี้ย นานถึง สิบหก ปี อะไรผลักดันให้ทำถึงขนาดนั้น
นั่นสิคะ ประเด็นสำคัญก็คือคำว่าเนกขัมมะเนี่ยแหละค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การแบบว่าออกจากบ้านไปบวชนะคะ
ครับ
แต่มันหมายถึงการก้าวออกจากพันธนาการของกามคุณของความสุขทางโลก แล้วก็เอ่อวงจรการเกิดแก่เจ็บตายหรือวัฏสงสาร
อ๋อ เป็นการก้าวออกทางจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ ถือเป็นบารมีลำดับที่ สาม เลยนะคะ ต่อจากทานกับศีล แสดงถึงความก้าวหน้าทางใจที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก
แล้วอะไรคือแรงจูงใจหลักครับที่ทำให้ต้องก้าวออกขนาดนั้น
แรงจูงใจหลักก็คือการเห็นโทษในกามอย่างชัดเจนเลยค่ะ เหมือนเห็นว่าชีวิตคนธรรมดา ชีวิตฆราวาสเนี่ย มันเหมือนเอ่อทางคับแคบ เป็นทางที่เต็มไปด้วยฝุ่น คือกิเลส
ครับ
เทียบกับชีวิตนักบวชที่เป็นทางปลอดโปร่ง เหมาะกับการฝึกฝนจิตใจมากกว่าค่ะ
ฟังดูเป็นการมองที่ต่างไปจากคนทั่วไปเลยนะครับ แต่การบำเพ็ญบารมีก็มีหลายระดับใช่ไหมครับ ที่พระเตมียอมทรมานนาน สิบหก ปีนี่ มันสะท้อนระดับไหนครับ
ใช่ค่ะ มี สาม ระดับที่ท่านทำเนี่ยสะท้อนถึงระดับสูงสุดเลย คือปรมัตถบารมี
ปรมัตถบารมี
คือการสละได้แม้กระทั่งชีวิต หรือสิ่งที่รักเท่าชีวิต เพื่อรักษาคุณธรรมหรือเป้าหมายทางธรรมค่ะ
โห
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ้าชายตัดสินใจทำอะไรที่มันสุดขั้วขนาดนี้คะ
จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นตอนทรงพระเยาว์ค่ะ คือหลังจากประสูติที่กรุงพาราณสี เป็นที่รักของทุกคน วันหนึ่งท่านทอดพระเนตรเห็นเอ่อพระบิดาคือพระเจ้ากาสิกราช สั่งลงโทษโจรสี่คน
ค่ะ
เห็นการลงโทษ
ใช่ค่ะ แล้วเหตุการณ์นั้นมันไปกระตุ้นญาณระลึกชาติขึ้นมา ท่านระลึกได้ว่าอดีตชาติเคยเป็นกษัตริย์เหมือนกัน แล้วการตัดสินลงโทษคนอื่นนี่แหละทำให้ต้องไปตกนรกนานมาก
นานแค่ไหนครับ
แปดหมื่น ปีค่ะ
โห แปดหมื่น ปี
ค่ะ พอระลึกได้แบบนั้น มันไม่ใช่แค่ความกลัวนะคะ แต่มันคือปัญญาที่ทำให้เห็นเลยว่า ไอ้ราชบัลลังก์ที่ใครๆก็อยากได้เนี่ย จริงๆแล้วมันคือเอ่อเส้นทางสู่นรกสำหรับท่านในตอนนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือปัญญามันทำให้เห็นผลกรรมล่วงหน้า แล้วทำไมต้องแสร้งพิการล่ะครับ ทำไมไม่แค่หนีไปเฉย
การแซงพิการนี่ตามเรื่องคือมีเทพธิดามาแนะนำนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอดีตพระมารดา แต่เหตุผลลึกๆ คือหลักอหิงสาค่ะ การไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียน
ค่ะ คือถ้าหนีไปเฉยๆ ก็อาจจะถูกตามกลับมาได้ ถูกบังคับให้ครองราชย์อยู่ดี การแซงพิการไปเลยเนี่ย มันคือการแสดงเจตนาที่เด็ดเดี่ยวมากๆว่า จะตัดขาดจากอำนาจ จากการปกครอง เพื่อจะได้ไม่ต้องสร้างกรรมจากการตัดสินคนอื่นอีก คือยอมทรมานตัวเองเพื่อไม่ไปเบียดเบียนใครเลย
แล้วก็เลยนำไปสู่การทดสอบนานถึง สิบหก ปี
ใช่ค่ะโหช่วงนั้นคือหนักมากจริงๆ
เจออะไรบ้างครับ
สารพัดเลยค่ะ ถูกปล่อยให้อดอยาก ถูกมดแมลงกัดต่อย รมควันไฟ เอาสมบัติมาล่อใจ เอาของโปรดมาทดลอง แม้กระทั่งตอนหลังๆ นี่วางแผนจะเอาไปฝังทั้งเป็นเลยนะคะ
โห
แต่ที่น่าจะเจ็บปวดใจที่สุดก็คือ ตอนเผชิญหน้ากับพระมารดาที่มาร้องไห้อ้อนวอนขอให้กลับมาเป็นปกติ แต่ท่านก็ยังนิ่งเฉยได้
การนิ่งเฉยตลอด สิบหก ปีนี้มันมีความหมายยังไงครับ ในแง่การบำเพ็ญบารมี
นี่คือสุดยอดของการฝึกขันติบารมีเลยค่ะ คือความอดทน อดกลั้นขั้นสูงสุดจริง ๆ แล้วก็อธิษฐานบารมีด้วย คือความตั้งใจมั่นคงไม่หวั่นไหวเลย ความเงียบ สิบหก ปีของท่าน มันไม่ใช่ความว่างเปล่านะคะ แต่มันคือการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด คือการปฏิเสธโลก ปฏิเสธอำนาจอย่างเด็ดขาด
เป็นการยืนหยัดในอุดมการณ์ด้วยความนิ่ง
ใช่ค่ะ นิ่งมากๆ จนกระทั่งถึง
จุดไคลแม็กซ์ที่ป่าช้า ตอนที่นายสารถีกำลังจะขุดหลุมฝัง
ด้วยมือเดียวเลย
โห แสดงพลัง
ไม่ใช่แค่อวดพลังนะคะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากว่า พลังทางจิตวิญญาณที่ได้จากการฝึกฝนการสละเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าอำนาจทางโลกหรืออำนาจวัตถุมากๆ
แล้วการแสดงพลังการเปิดเผยความจริงครั้งนั้น มันส่งผลยังไงต่อคนอื่นๆครับ
ท่านก็แสดงธรรมเทศนาต่อเลยค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ เลยว่าชีวิตกษัตริย์เนี่ยมันเต็มไปด้วยภาระ ความเสี่ยงทางกรรมต่างๆ เทียบกับชีวิตนักบวชที่มันประเสริฐกว่าสงบกว่า
ผลเป็นยังไงครับ
ผลคือโอ้โห ทั้งพระบิดาพระมารดาข้าราชบริพารชาวเมืองจำนวนมากเกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้าเลยค่ะ ถึงกับยอมสละราชสมบัติสละบ้านเรือนออกบวชตามท่านไปหมดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เมืองพาราณสีนี้แทบจะร้างไปชั่วขณะเลยนะคะ นี่คือพลังของการสละที่มันสร้างแรงบันดาลใจได้จริง ๆ
เรื่องราวนี้ทิ้งมรดกอะไรไว้ในวัฒนธรรมไทยบ้างครับ ที่เราเห็นได้ชัด
ที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะฉากยกราชรถเนี่ย อย่างที่วัดสุวรรณรามกรุงเทพนี่ ถือเป็นภาพจำของชาดกเรื่องนี้เลย
ๆ อ๋อครับครับ
แล้วก็มีในคาถาย่อหัวใจทศชาติที่คนสวดกัน เตชะสุเนมภูจนาวิเว ตัวเตตัวแรกก็คือพระเตมีนี่แหละค่ะ
อ๋อ เพิ่งทราบเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีการนำมาตีความใหม่ๆด้วยนะคะ ทั้งละครเวที อุปรากรเตมีใบ หรือแม้แต่การ์ตูนแอนิเมชันก็แสดงว่าแก่นเรื่องนี้มันยังยังสื่อสารกับคนยุคนี้ได้อยู่
ถ้าให้สรุปแก่นแท้ที่เราได้คุยกันวันนี้ เตมียชาดกนี้สอนอะไรเราได้บ้างครับ นอกจากเรื่องความอดทนแบบสุดๆแล้ว
อืม หัวใจสำคัญจริง ๆ น่าจะเป็นการมองให้ลึกถึงเนกขัมมบารมีนะคะ คือการสละที่มันไม่ได้เกิดจากความเบื่อหรือการหนีปัญหา แต่มันเกิดจากปัญญาจริง ๆ คือเห็นโทษภัยของอำนาจของกิเลสตัณหา
ครับ
และพ่อแสดงให้เห็นว่าบารมีต่างๆ เนี่ยทั้งขันติ อธิษฐาน วิริยะ ปัญญา มันต้องทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้น แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการควบคุมคนอื่น หรือสิ่งภายนอกเลย
แต่มาจากการควบคุมตัวเอง
ใช่ค่ะ มาจากการควบคุมและการเอาชนะใจตนเองได้เนี่ยแหละคืออำนาจที่ยั่งยืนกว่า
ครับ การสละราชบัลลังก์แบบพระเตมีก็อาจจะดูไกลตัวพวกเราไปหน่อยนะครับ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีการสละหรือการปล่อยวางเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างที่เราพอจะทำได้
อืม น่าคิดนะคะ
เพื่อให้ใจเราสงบขึ้น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงผลกรรมไม่ดีในแบบของเราเอง บางทีการตัดสินใจไม่ทำบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นการกระทำที่ทรงพลังที่สุดในบางสถานการณ์ก็เป็นได้นะครับ